สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่บ้านคือเก่าจ้า
ครับ
อากาศร้อนอีกแล้วมื้อเนี่ยมื้อวานฝนตกเย็นจักหน่อยนี่จ้า
มื้อนี้เรามากินอิหยังฝากพี่ฝากน้อง
นี่ ให้ FC เบิ่งไกลๆจ้า เผ็ดเผ็ดเด้อจ้าเนี่ย ก็คือว่า อาหารเขาเอิ้นอาหารลูกครึ่ง มาม่าเกาหลี <laughs>
มื้อนี้เป็นเกาหลีเกาหลี
จ้า อาหารลูกครึ่งจ้ามื้อนี้มาม่าเกาหลี
ครับ
อันนี้กิมจิจ้ากิมจิกิมจิก็ลูกครึ่งอีกละ
อันนี้
มาม่าเกาหลีแต่ว่าสมผักแป้นนี่จ้า FC หน้าบ้านเอามาฝาก
กิมจิอีสานเฮา
จ้ากิมจิอีสานเฮา
ครับมาเด้อพี่น้อง
นี่แก้เผ็ดจ้า
ครับ
มีฮอทดอกมีผักกาดขาว อันนี้มายองเนสจ้า
ฮอทดอก
นี่ แม่บ้านเอามาจิ้มโอ้มันขาวนี่จ้ามายองเนสโอ้ยฮ้อน
มาจิ้ม
FC
ครับ กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้ฮ้อนจ้า
แซ่บๆนำกันมาเด้อครับสู่ผู้สู่คน
จ้า มื้อนี้เป็นเมนูนี่แหละจ้ะมาฝากมาแซ่บๆนำกัน
เบิ่งโลดครับบรรยากาศ เบิ่ง วิวข้างหลังเฮาโลด
แดด
ครับเดียนไงครับเดียนไง
แดดจัดๆเด้อจ้านี่ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านซิมเลยนะจ๊ะนะกินแล้วล่ะบ่ว่าซิมดอกเนี่ย มื้อนี้มาม่าเกาหลีหรือว่าอาหารลูกครึ่งนั่นเอง
นะ นี่มายองเนส
มายองเนส
เฮากินอิหยังฮอทดอกบ่ฮอทดอกครับ
แม่บ้านฮ้อนหลายเหงื่ออาบแล้ว
เปรี้ยวหวานมัน
เป็นได
ครับ
ส้มผักแป้นกับมาม่าเกาหลี นี่รสเผ็ดเด้อจ้านี่เด้อเบิ่งสีเฮาก็ฮู้ดอก
แซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดอีหลี
อืม
กุ้งตัวใหญ่ดีดีพี่น้องพุ่นน่ะ มันอยู่หัวมัน
จะเบิ่งเหี่ยดู
หอม
โพดโพจ้ะฮ้อนแฮง กุ้งตัวใหญ่ๆ
ธรรมดา
ยายเราซื้อมาเนาะเนี่ยนะยายอ้วนซื้อกุ้งมาฝาก บอกว่ายายข่อยมีคลิป อาหารลูกครึ่งเจ้าสิเอาหยังมาซอยข่อยครับ ยั่วๆจ้า
ครับ กุ้งตัวใหญ่ แซ่บๆนัวๆงามๆ
เข้ากันอยู่ด้วยจ้า ผมพักแป้งครับเลย อันนี้แม่บ้านแต่งหน้ามา พอสิคน อู้เส้น ยาวๆจ้ะ เส้นยาวๆเลย อย่าดีดตา <laughs> ข่อยแอบมันดีดตาหนุ่มหน้ามน เห็นบ่เจ้าเฮ็ดดีดตาข่อย
ฮะ ข่อยดึงคือเมื่อกี้นะโอ้ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ
เส้น อู้เป็นแต่แซ่บว่าเยิ้มๆเนาะ คุณน่ะจ้า FC สมราคาเพิ่นน่ะเนาะ ของเพิ่นดีอีหลีอะ เอาทั้งเหี่ยไหลไข่ย่อย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเข้ากัน
เหนียวนุ่ม
ฮอทดอกหนังกรอบ
อันนี้ก็แซ่บบ่แพ้กันครับ จมผักแป้น FC เพิ่นเอามาฝาก FC ข้างบ้าน
นมหนามันลงหัวแต่คือผัวมันนึงข่อยก็บอกอยู่ในว่า FC หน้าบ้านมาฝากนะ
แซ่บๆ
เกลือเผ็ด
โอ้เส้นเหนียวนุ่มดี
หอม เนี่ยก็ไหล
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ บ้านเฮา40องศานี่เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องที่มือนี่ แต่ก่อนนี่ก็บ่ฮ้อนปานนี้เนาะ
แต่ก่อนฮ้อนอยู่แต่ว่ามีลม คิดเบิ่งว่าเฮาอั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จั่งใดอยู่กลางแดดแต่ซุมื้อนี่โอ้พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนตับแตกเนาะ
แต่ไปหาอันหน่อไม้นำหนุ่มหน้ามนมื้อนั้น เก็บได้เอารถวอไปเอาจ้า เก็บได้คานออกกันป่าหน่อไม้ ฮ้อนเอาแฮง หัวแต่เย็นมาเมื่อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ
ฝนตกเนาะ ฝนตกอากาศเย็นจักหน่อย
มาเด้อจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ซุมื้อนี้เพิ่นมีรณรงค์กินร้อนช้อนกลางเนาะ แต่ว่าแม่บ้านกับหนุ่มหน้ามนกะ อยู่นำกินนำกันอยู่แล้วจ้าบ่มีผู้อื่นถ้ามีผู้อื่นก็กินช้อนกลางจ้า อันนี้ใช้เฮียนเดียวกัน คำใหญ่เพิ่นจะบ่เบิด ครับ
แซ่บ
อยู่หน้านี่บ่แม่นอันนี้นะ ด้วยเนาะ
เนาะฮ้อน เผ็ดๆฮ้อนๆ
ของเพิ่นมันเผ็ดๆแซ่บๆสด มันเป็นฮ้อนๆ
บ่อันนี้คือเผ็ดมันอากาศร้อนๆนะ
จ้า แม่บ้านเผ็ดเด้อจ้าเพิ่นกินนี่ตาม ผักมาเงือตาม รับเผ็ดเนาะ
เป็นผักกระเทียม คุยใส่กันนะมึงด้วยนี่ควร
กิมจิเนี่ย กิมจิอีสานแท้ๆเลยสมผักแป้น
มันลงตัวอีหลีครับพี่น้อง <laughs> อร่อยลงตัว
เฮาอะแดปใส่กันเลย ผักนี่คุยไหมเนี่ยเขาคันเจ้าเผ็ด ก่อนเนี่ยสัตว์
เสียบเสียบ
มีอะไรไข่หน่อย วัน เผ็ดเอาการอยู่พี่น้อง
มาเริ่มบอกเลย
ความแซ่บ
ฝูงบิน
ฝูงบิน นี่จ้า
ไปแล้วสุดยอด
สุดยอด ได้ทั้งเหงื่อ ได้ทั้งร้อน ได้ทั้งแซ่บ ฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อเนี่ยหนุ่มหน้ามนต์แล้วแซ่บสมผักแป้น FC
มันเข้ากันพอดี
มันเข้ากัน เพราะว่าที่จริงมันต้องกินกับกิมจิจังซั่นก็ได้เนาะแล้วเฮาก็มากินเป็นกิมจิไทย
แม่น กิมจิอีสาน
สมผักแป้นเฮาจ้า
ครับพี่น้อง
เราเฮ็ดแซ่บพอดีเลยอู้ยแม่บ้านฮ้อน
ครับพอดีกินครับ ครับมื้อนี้ก็ได้คลิปนี้เนาะ
ฮ้อนปากวูวาวูวา
ฝากพี่น้องเฮามื้อนี้พี่น้อง FC มื้อนี้ ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มน้ำมนต์กับคุณแม่บ้านเฮา
จ้า
ครับ มื้อนี้ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับฮ้อนคัก <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า